วันตอนนี้นะคะ PednumPlawan ก็มาที่บารอกัตนะคะ มาให้อาหารสัตว์นะคะ อยู่คลอง10ต้นๆเนาะต่อรอยต่อ จากคลอง9เลี้ยวซ้ายนะคะ เจอสามแยกเนาะแล้วก็ขับมาอีกประมาณสัก500 เมตรนะคะ อยู่ซ้ายมือก็จะถึงนะคะ นี่ ให้เด็กๆมาเดินดูนะคะ จะได้มีกิจกรรมทำนะคะ แถวๆสวนของเรานะคะ ไม่เป็นให้อาหารกระต่ายเหรอลูก ตีต้องเด็ดหญ้ามาค่ะ ดูตี ใช่ เอาให้กระต่าย ระวังกระต่ายกัดนะ ไม่ต้องลึกมากนะลูกนะ Go
ทำท่ามั่นใจด้วยนะทำท่ามั่นใจคือจับเชือกลอยๆ มาชาย
ไป ดูตีดูตีตี bye bye เจอกันนะตีตียิ้มให้แม่ด้วยว่ะ นี่นะคะ เด็กๆก็มากันแล้วนะ ประมาณสัก20-25 นาทีนะคะหนึ่งรอบคันนานะคะ ยูหลับยัง เขาโค้งกันมาแล้วไม่มองแม่เลยว่ะ เอ๊ะ วานแน่จริงมาแล้ว